จับเลเซอร์ค่ะ พอดีเล่นเลเซอร์กับเขาหลังบ้าน เห็นไหมนะ สภาพพี่แบบว่าอยากอยากจะจับมากเลย จับเลยลูก จับเลย Can you get it? Can you get it? ขาเขอก้นเกินหางแบบว่าตั้งแบบว่าจะเอาจริงเอาจังมากเลยท่าทาง อเล็กซ์ อเล็กซ์ ไม่สนแล้วนะคะ <laughs> จ้องแสงเลเซอร์ <laughs> โดนแม่แกล้งตลอดอ่ะ อ้าวเจ็บขา อันนี้คือวิ่งมากันได้สักพักแล้วค่ะ ร้อยก็เลยคิดว่าเออน่าทำอยู่เดี๋ยวสักหน่อยเอามาเอามาให้ดูสักนิดเดี๋ยวหน้าตาแบบว่าหน้าตาฮี ดูหน้า <laughs> น้ำลายฟูมปากแล้วนั่นน่ะ จะกินน้ำไหม กินน้ำไหม จะเล่นเหรอ โอเค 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 you want to play โอเค <laughs> น้ำเนื้อไม่สนนะคะ จะเล่นท่าเดียวละ วิ่งไล่จับเลเซอร์ <laughs> เล่นง่ายเนาะ แม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ <laughs> So cute. นึกว่านึกว่าตัวเองจะจับได้เนาะ <laughs> เสรี ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนมีหมา ความสุขเล็กน้อยของแม่หมาค่ะ จะจะท่าหี โอเคค่ะ ขอแกล้งอเล็กต่อก่อนเนาะ Happy evening กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ